สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง ฉายาท่านคือองค์อาจารย์ใหญ่นะเพื่อนสมาชิก ทำไมจึงให้ชื่อว่า องค์อาจารย์ใหญ่ เพราะว่า พ่อใหญ่มหาได้ ใช้ คำ เรียนแบบกับ อาจารย์ใหญ่นะที่พวกเราได้ อุทิศร่างให้นักศึกษาแพทย์ได้เอาไปผ่าพิสูจน์เรียนรู้ เขาก็เรียก ศพเรานั่นแหละว่าอาจารย์ใหญ่นะ ถ้านักศึกษาแพทย์เขาได้ผ่าเขาได้ดูได้ตรวจได้สำรวจร่างกายคนที่อุทิศให้ นักศึกษาแพทย์ศึกษาบุคคลนั้นเรียกว่าอาจารย์ใหญ่นะ เช่นเดียวกันนะเพื่อนสมาชิก พ่อใหญ่มหาเองก็ได้อุทิศนะได้อุทิศร่างร่างกายของพ่อใหญ่มหานี่ให้กับสภากาชาดไทยนะ เมื่อไหร่ที่พ่อใหญ่มหาได้ สิ้นชีพไป นะภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้เขาก็จะรับร่างไปที่สภากาชาดไทยเอาไว้ให้นักศึกษาแพทย์ได้พิสูจน์ได้ศึกษา ต่อไปนะ มีชีวิตอยู่แล้วก็เป็นครูเป็นอาจารย์ เราตายไปร่างกายแล้วก็เป็นครูเป็นอาจารย์นะพ่อใหญ่มหาตั้งปฏิฐานไว้เช่นนั้นนะ เช่นเดียวกันนะองค์นี้พ่อใหญ่มหาก็ ตั้งฉายาท่านว่าเป็นอาจารย์ใหญ่เพราะว่าได้ได้หักนะเพื่อนสมาชิกอันนี้หักไปแล้วนะ นี่หักไปแล้วพ่อใหญ่มหาก็ต่อคืนนะต่อคืน คือหักพิสูจน์นะพิสูจน์ดูแล้วก็เอาขมิ้นลงนะองค์เนี้ยสีสีเหลืองนะเพื่อนสมาชิกสายขมิ้นมั่นใจได้นะถ้าหากว่าใครสาย hardcore สายขมิ้นเนี่ย องค์เนี้ยสีเหลืองเนี่ยหักไปแล้วนะตรงเนี้ยถ้าใครอยากดูองค์เนี้ยไปย้อนดูในคลิปพ่อใหญ่มหาได้นะ องค์เก่าๆคลิปเก่าๆนะหักเจาะพิสูจน์ขมิ้นลงแม่เหล็ก มีไหมถ้ามีเอามาดูให้ดูเลยนะเนี่ยนวลสารด้านในเป็นยังไงนี่หักพิสูจน์เจาะให้ดูเลยนะพ่อใหญ่มหาทำมาหมดนะ ต้มน้ำร้อนแช่น้ำอุ่นนะเอาขมิ้นลงให้เห็นหักพระให้เห็นทำกันในช่องนี้เลยนะ เพื่อนสมาชิกท่านใดอยากรู้วิธีการ ก็เข้าไปดูได้เข้าไป search ได้นะ แต่ที่พ่อใหญ่มหาตั้งฉายาท่านว่าองค์อาจารย์ใหญ่ก็คือเราได้ศึกษาเนื้อด้านในนะนี่ แต่เนื่องจากว่าศึกษาเรารู้แล้วเราเห็นแล้วเราประจักษ์แก่ตนเองแล้วพ่อใหญ่มหาก็เออเอามาปิดทับเหมือนเดิมนะ เนี่ยก็ใช้วิธี เรียกว่าเอามาประกบ ตามหลักที่ครูบาอาจารย์ท่านที่บอกนะ เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆสมาชิกนี่หักตรงนี้นะ ไม่ไม่ได้หักเยอะนะหักตรงกลางเลย เพื่อจะได้รู้ว่ามวลสารด้านในเป็นยังไง เดี๋ยวจะให้ดูกล้องขยายท่านจะได้เห็นเนื้อจริงๆนะแคลไซต์อนังคไนขึ้นปกคลุมเต็มไปหมดนะแล้วก็มีก้านธูปด้วยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยเศษก้านธูปแห้งก็ติดอยู่นะเนี่ยตรงเนี้ยตรงหน้าอกเนี่ย จะให้เพื่อนได้เห็นอันนี้ให้เห็นเต็มองค์ก่อนนะนี่ เนี่ยถ้าเต็มองค์ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ หลายองค์นะเพื่อนสมาชิกองค์อาจารย์ใหญ่ของพ่อใหญ่มหาเดี๋ยวจากนี้ไปจะทยอย เอาองค์อาจารย์ใหญ่บล็อกพิมพ์ของหลวงศิษย์บล็อกพิมพ์ของหลวงวิจิตรหลวงวิจารณ์เนี่ยแต่ละบล็อกพิมพ์เนี่ยเอามาลงให้ดูแล้วก็หักเจาะพิสูจน์ให้เห็นเลยหลายหลายบล็อกพิมพ์ นะเดี๋ยวจากนี้ไปพ่อใหญ่มหาก็จะทยอยนำองค์อาจารย์ใหญ่ของพ่อใหญ่มหาที่พิสูจน์แล้วว่า ใครที่มีพิมพ์ทรงอย่างเงี้ยใครที่มีลักษณะเนื้อหาอย่างเงี้ย ท่านมีแบบท่านมีครูแล้วเพื่อนสมาชิกไม่ต้องไปหักไม่ต้องไปเจาะนะท่าน อาราธนาขึ้นคอได้เลยถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดมีลักษณะเนื้อหามวลสาร หรือว่าแม่แบบหรือว่าแม่พิมพ์หรือว่า พิมพ์ทรงลักษณะอย่างเงี้ยเหมือนพ่อใหญ่มหาที่นำมาลงอยู่อย่างเงี้ย ท่านไม่ต้องไปคลางแข็งใจนะท่านอาราธนาขึ้นคอได้เลยนะ เพราะเนื้อหาด้านในเนี่ยโอ้โหดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองครบ ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอดิเจผงตรีนิสิงเห มามาเต็มนะแล้วก็ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเม็ดทองคำนะมาพร้อมเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่คือเต็มองค์เพื่อนสมาชิกดูอย่างนี้นะนี่ดูด้านข้าง เนี่ยดูด้านหลังเห็นไหมครับเนี่ย ดำๆเนี่ยคือแร่ธาตุกายสิทธิ์เม็ดเหล็กไหล นะ ขอบข้างก็ปริแยกเนี่ยเห็นไหมเพื่อนสมาชิก อย่างนี้นะ เดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกได้ดู ได้ดูแบบใกล้ๆนะเรียกว่าองค์อาจารย์ใหญ่นะพ่อใหญ่มหาตั้งฉายาท่านว่าเป็นองค์อาจารย์ใหญ่ คือเหมือนนักศึกษาแพทย์ได้เจาะดูร่างกายมนุษย์เรานี่แหละนะ พ่อใหญ่มหาก็ได้เจาะได้หัก เศษ พระ ดูเนื้อด้านในของพระดูส่วนที่แตกหักของพระเนี่ย เห็นหมดแล้วนะ จึงตั้งฉายาท่านว่าองค์อาจารย์ใหญ่ เพื่อนสมาชิกดู นี่เห็นไหมครับเห็นก้านธูปไหมครับเนี่ย เนี่ยก้านธูปแบบสวยงามมากเลยนะองค์นี้นะ ถ้าเรา ไม่มีโอกาสจริงๆเราเราไม่ค่อยเห็นนะเพื่อนสมาชิก แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะ พระแท้บางทีก็อาจจะขายไม่ได้นะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเห็นก้านธูปไหมครับเนี่ย เขาเรียกว่าก้านธูปนะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะเพื่อนสมาชิกนี่ เห็นไหมครับนี่ ก้านธูปดำเลยนะ คลาสสิกมากนี่ อันนี้คือ เป็น เรียกว่าเป็น เม็ดพระธาตุนะเนี่ยแคลไซต์ขึ้นปกคลุม เหมือน บางท่านก็เรียกว่าเหมือนฟองเต้าหู้นะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เหมือนฟองเต้าหู้ ใครไม่เก็บใครไม่หาใครไม่เช่า ใครไม่สะสมลักษณะอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนสมาชิกเพราะว่า เรา ต่างมีข้อมูลต่างมีองค์ประกอบต่างมีองค์ความรู้ต่างมีประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกัน แล้วแต่ว่าใครจะได้ศึกษามาแบบไหนอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูเนื้อสิครับ เราเราหน้าหน้าเก็บหน้าสะสมนะ อย่างเงี้ยเพื่อนสมาชิกมีเห็นเจอพบที่ไหนเอาไว้ก่อน แล้วเราค่อยมาศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะเพื่อนสมาชิก หลายท่านมีโอกาสเนี่ยแต่พ่อใหญ่มหาไม่มีโอกาสแล้วนะช่วงนี้เพราะไม่ได้ออกไปไหนแล้วนะช่วง กลางเทอมนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลา ก็นำพระเก่าๆเพื่อนสมาชิกถามไถ่มาเนี่ยมาลงเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเนี่ย เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดกรวดเม็ดเทาเนี่ยก็เรียกว่าเม็ดเทาครบ อันนี้คือเม็ดแดงเห็นไหมเนี่ยเม็ดพระธาตุ เนี่ย เนี่ยเม็ดพระธาตุโอ้เหมือนกับเม็ดเท่ากับเม็ดเม็ดข้าวเลยนะ เนี่ยฟองเต้าหู้นะเพื่อนสมาชิก ดูอีกทีก็เหมือน เรียกว่าเหมือนเอ่อ เรียกว่า ผุยเมฆผุยหิมะกำลังจะตกนะเนี่ย ก่อตัวขึ้นสวยงาม เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับความงาม ก็จะมาลักษณะประมาณนี้นะ อันนี้รอยแตกนะเพื่อนสมาชิก ส่วน บางคนอาจจะถามว่าแล้วพ่อใหญ่มหาใช้อะไรกาวอะไรติดก็นี่แหละครับ ไข่นะไข่ไข่ไข่ขาวนะ ไข่ขาวติดเลย หรือบางครั้งก็แป้งแป้งข้าวเหนียวติดก็ได้แป้งข้าวโพดติดก็ได้ หรือบางครั้งใช้กาวใสก็ได้นะ หรือกระดาษกาวสองหน้า ติดทับลงไปแล้วก็ แปะ ทับกันก็ได้นะเพราะเรา เราต้องการอยากให้เนื้อพระ หรือว่าส่วนที่หักไปเนี่ยมามาติดมาอยู่ด้วยกันไม่ให้หลุดไม่ให้ชำรุดเท่านั้นเองนะเพื่อนสมาชิกเราไม่ได้ทำเพื่อที่จะไปตบตาหลอกลวงขายให้ใครเรา พระที่แตกหักเราติดเพื่อที่จะเอาไว้ ส่องเอาไว้ดูเองเราทำยังไงก็ได้ให้เนื้อท่านเข้าหากันนะ เนี่ยเพื่อนๆดูพระโอละท่านนี่ไหมครับ อย่างเงี้ยหาดูยากนะ เป็นก้านก้านธูปนะ เนี่ยก้านธูป ดูสวยงามนะ อันนี้ขยายใกล้แล้วนะเพื่อนสมาชิกเอาดูดูด้านหลังนะ ดูด้านหลัง เนี่ยตรงที่หักนะ พ่อใหญ่มหาเอาขมิ้นลงให้ดูแล้วนะ เหลืองนะแล้วก็ มีเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยก ให้เห็นเลยเนื้อด้านในนะเพื่อนสมาชิกเหมือนที่เราเห็นอยู่ด้านนอกตอนนี้แหละเต็มเลยนะ เพื่อนสมาชิกเห็น เห็นแร่ธาตุกายสิทธิ์ไหมครับนี่ อันนี้เราเรียกว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์แล้วก็ แคลไซต์ก็จะขึ้น ปกคลุมนิดๆนะ ทับถม แร่ธาตุกายสิทธิ์แล้วเนี่ยนี่คือเม็ดแดงเนี่ย เพื่อนสมาชิกสังเกตดูนะรอบๆ เนี่ยรอบๆเม็ดแดงเราจะเห็น เนี่ยเราจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนกับ เป็นแคลไซต์นะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ลักษณะ เห็นไหมครับนี่ลักษณะเป็นแคลไซต์ รอบเลยนะ เนี่ยเราดู เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่ เขาเรียกว่าฟองเต้าหู้นะ เม็ดเล็กๆนี่กระริบระยับขึ้นเต็มเลยนะ เพื่อนสมาชิกเห็น อะไรไหมครับนี่ เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น แร่ธาตุกายสิทธิ์ก็มี เยอะเลยนะ เม็ดเหล็กไหลนะ เนี่ย เราจึงไม่แปลกใจว่า ทำไมพระสมเด็จวัดระฆังจึงคงกระพันชาตรีนะเนี่ยมีแร่ธาตุ กายสิทธิ์ส่วนเนื้อเนี่ยถ้าใครได้เห็นเนื้อสมเด็จวัดระฆังฉายาองค์กวนอูนะ หรือว่า องค์ดังๆสีวรรณะเขาจะออกสีน้ำตาล อมแดงอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิกอย่างเงี้ยดูความคลาสสิกนะน้ำตาลอมแดง ดูแต่ละจุดนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเม็ดนี้เห็นไหมครับ เนี่ยแคลไซต์เนี่ยเขาขึ้นปกคลุมเต็มเลยนะ เราดูด้านข้างนะเพื่อนสมาชิกดูด้านข้าง ดูด้านข้างเห็นเม็ดนี้ไหมครับโอ้โหแบบ ภาษาพระเรียกว่า เม็ดพระธาตุนะใสเป็นแก้วเลยนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเม็ดนี้นะ ใสเป็นแก้วเลยนะ เม็ดแดง ดูเนื้อนี่มันวาวเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยดูสีเขานี่ เหลืองอมน้ำตาลโอ้เนี่ยคือคลาสสิกเป็นเนื้อที่แบบ ลอกเลียนแบบยากนะเพื่อนสมาชิกอย่างเงี้ย ความงาม สีอย่างเงี้ย เหมือนลูกแครอทเลยอันนี้เรียกว่าดิน ดินโป่งนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยดินโป่ง เพื่อนสมาชิกท่านใดมีเวลาก็ลอง search หาคำว่าดินโป่งดูนะ อาจจะขึ้นในเนื้อดินแดงอย่างนี้เลยนะ เนื้อดินโป่ง โอ้เป็นยันหัวใจสัตว์ เมตตามหานิยมเลยนะ เพื่อนสมาชิกดูดู ดูเม็ดนี้นะ เนี่ยพ่อใหญ่มหาเรียกว่าเม็ดพระธาตุโอ้โหเป็นใสเป็นแก้วเลยนะหินนี่นะ แต่เราก็เรียกว่าเป็นหินศิลาที่คุณนั่นแหละเพื่อนสมาชิก แต่ว่าบางท่านเรียกว่า เม็ดพระธาตุนะ สวยงามเลยทีเดียว ดูความเข้มท่านเห็นไหมครับ เข้มสวยงาม ลักษณะอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนนมนมเน่านะ ไม่ใช่เหมือนสี เนื้อเน่านะเรียกว่าสีนมนมบูดนมเน่านะเพื่อนสมาชิกเราลองเอานม นมที่เราดื่มกินเนี่ยนะเทใส่แก้วไว้สักหนึ่งคืนนะ สีก็จะออกมาอย่างนี้เลยนะ เนี่ยความงาม เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ เป็นพระที่เรา หาดูไม่ค่อยมีหรอกครับอยู่กับเราชาวบ้านนี่แหละเนี่ยอย่างเงี้ย วันนะ เหมือนนมเน่านะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู เนี่ยดูความงาม เห็นไหมครับนี่แร่ธาตุกายสิทธิ์ เนี่ยแร่ธาตุกายสิทธิ์ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดพระธาตุ เม็ดเหล็กไหลครบนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ดูเม็ดนี้สิครับนี่โอ้โหแบบคลาสสิกมากเนี่ย หินศิลาที่คุณแหละแต่ว่าพ่อใหญ่มหาเรียกว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์นะเพื่อนสมาชิกดูเม็ดนี้นะ สวยไหมครับนี่ เพื่อนสมาชิกดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ